สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปาจะพามาจ่ายบิลค่าไฟกันนะคะ ทุกเดือนเราต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่จ่ายยังไงนะคะ แล้วเราจะได้เงินคืนบ้างนะคะ เราก็เข้าทุกคนค่ะโหลดแอป ShopGenix เข้ามาก่อนนะคะ เป็นแอปที่มาแรงมากๆเลยนะคะ โหลดฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โหลดเข้ามาแล้วนะคะ คุณก็มาเลือกจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าจ่ายบัตรเครดิตนะคะ ต่อประกันภัยรถยนต์หรือหรือว่าสายช็อปนะคะ เข้ามาเลือกช็อปตามสะดวกสบายเลยนะคะ ในนี้นะคะ เดี๋ยวปาจะกดเข้าไปที่ Shopee นะคะ เพื่อจะทำการจ่ายบิลค่าไฟนะคะ อ่านรายละเอียดกันด้วยนะคะปานะคะ จ่ายบิล อันนี้ปาจะเลือกเติมเงินจ่ายบิลและซื้อตั๋วหนังนะคะ แล้วปาก็จะกดเข้าไปเห็นไหมคะทุกคนดูสิคะ จ่ายบิลค่าบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ บิลประกันและประกันสังคมก็ได้นะคะ บิลการศึกษาบิลอสังหาริมทรัพย์มทรัพย์นะคะ เลือกเลือกตามใจที่คุณต้องการที่จะจ่ายนะคะ แล้วคุณของปาปาก็จะกดเข้าไปจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วปาก็จะกดเข้าไปที่จ่ายบิลค่าไฟนครหลวงนะคะ ของป้าได้นะคะ หมายเลขอ้างอิง อันนี้เป็นของปาที่ใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าของปาเคยเคยมีประวัติมานะคะ เขาก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ ปาก็จะกดเข้าไปตรวจสอบจ่ายบิลเห็นไหมคะทุกคนก็จะขึ้นมามาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็เลือกการชำระได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เลือกการชำระเงินนะคะ คุณก็สามารถที่จะจ่ายผ่าน Mobile Banking Pay หรือคุณเข้าไปเลือกได้เลยนะคะ ว่าคุณจะจ่ายผ่านในช่องทางไหนนะคะ ของป้าป้าจะสะดวกจ่ายผ่าน Mobile Mobile Banking Pay นะคะ คุณก็เลือกตามนี้เลยนะคะ ป้าก็จะชำระแล้วนะคะ